สวัสดีแฟนรายการสำนักข่าว TODAY นะครับชวนคุยหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อวานนะครับ รายการของเราเนี่ยเกาะติดในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ร่วมรุ้นไปพร้อมๆกันว่าร่างแก้ไขฉบับไหนจะผ่านบ้างนะครับคุณผู้ชมผ่าน2ฉบับนะครับคือร่างของพรรคภูมิใจไทยนะครับโดยคุณอนุทินอีกร่างคือร่างของพรรคประชาชนนะครับเสนอโดยคุณพริษฐ์นะครับพร้อมกับคณะนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นเมื่อวานเขายังมีการโหวตกันว่าร่างไหนเป็นร่างหลักนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยร่างของพรรคประชาชนได้เป็นร่างหลักนะครับคุณผู้ชมครับแฟนการเมืองคอการเมืองหลากหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับเป็นการพลิกล็อกอยู่เหมือนกันที่ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักชวนคุยกันนะครับสำหรับผู้เสนอในร่างนี้นะครับคุณพริษฐ์วัชรสินธุนะครับอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณไอติมครับ
สวัสดีครับ
ครับชวนคุยนะครับบรรยากาศเมื่อวานนะครับบรรยากาศเมื่อวานแล้วก็ได้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักเอาความรู้สึกก่อนแล้วกันนะครับคิดมาก่อนไหมหรือว่ารู้สึกยังไงตั้งแต่ทราบผลฮะ
ความจริงก็ต้องบอกว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อน ถ้าตอนตื่นเช้ามาก็เป็นวันพุธใช่ไหมครับคือเช้าวันพุธเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆว่าการลงมติ
ครับ
ในการรับหลักการ3ร่างเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ก็ทำให้ตลอดวันเนี่ยก็เรียกว่ามีหลากหลายความรู้สึก
อือฮึ
แน่นอนในมุมหนึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญเนาะ
อืม
ที่พอรัฐสภามีมติรับหลักการ
ครับ
ร่างที่เกี่ยวกับการเพิ่มหมวด 15/1 ในการออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการในการ
อืม ครับ
เดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็การทำประชามติรอบแรกพร้อมการเลือกตั้งเนี่ยมันเดินไปต่อได้
ครับ
แต่ในมุมนึงมันก็มีความรู้สึกผิดหวังนะครับเพราะว่าถ้าใครที่ติดตามการอภิปรายเนี่ยจะค้นพบว่าตลอด2วันเนี่ยมีสมาชิกหลายฝ่ายที่พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ครับ อืม
ว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นกติกาที่เราต้องใช้ในการอยู่ร่วมกัน
ครับ
มันก็ควรจะต้องเป็นกติกาที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายดังนั้นการแลกเปลี่ยนและการแสวงหาความร่วมมือกับทุกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญ
อืม อือฮึ
แต่มันกลายเป็นว่ารัฐสภากลับไปมีมติรับหลักการแค่2จาก3ร่าง
อือฮึ
ซึ่งในมุมหนึ่งก็อธิบายได้ยากในเชิงตรรกะ
ครับ
เพราะว่าทั้ง3ร่างเนี่ยมีหลักการที่เหมือนกัน
อืม
นะครับก็คือการเดินหน้าสู่การจัดทำฉบับใหม่
ครับ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีในการสร้าง บรรยากาศที่ควรจะเป็นการสร้างบรรยากาศที่จะแสวงหาความร่วมมือหรือว่าฉันทามติ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ เป็นอันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่2 แต่พอท้ายสุด
อือฮึ
กลับมาเป็นการที่ร่างของพรรคประชาชนได้เป็นร่างหลักเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณสสและสวทุกคนที่มาร่วมสนับสนุนโดยเฉพาะสสของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับที่ว่าแม้ร่างของตนเองอาจจะไม่ได้ผ่านเข้ามาเนี่ยแต่ก็มาสนับสนุนร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักเพราะเห็นว่ามีจุดร่วมที่คล้ายกันอย่างน้อยในส่วนของการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ท้ายสุดนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วก็คือเกิดขึ้นไปแล้วแต่ตอนนี้ต้องมองไปข้างหน้า
อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งสิ่งสำคัญการทำงานในชั้นกรรมาธิกา
อืม
ร นะครับเพื่อจะหาข้อสรุปว่าร่างที่จะส่งกลับมาที่รัฐสภาในวาระที่2เนี่ยจะเป็นเช่นไร
ครับ อือฮึ
นะครับ ซึ่งทางผมและพรรคประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญหลักๆเนี่ยอยู่2เรื่อง
ครับ
เรื่องที่1ก็คือการทำยังไงให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตราบใดที่ไม่ขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
อันที่2คือการออกแบบกติกาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะถูกผูกขาดโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะครับผมคิดว่านี้เป็น2หลักการสำคัญที่ถูกใช้ในการออกแบบ ร่างของพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้เป็น
ครับ
ร่างหลักที่จะถูกใช้ในการพิจารณาชั้นกรรมาธิการ
ครับขอความรู้เบื้องต้นครับร่างหลักในการพิจารณาในวาระที่2ในชั้นของกรรมาธิการเนี่ยหมายความว่าร่างของพรรคประชาชนก็จะถูกตั้งไว้แล้วก็จะมีการถกกันว่าจะเปลี่ยนคำไหนประโยคไหนแบบนั้นเขาแบบนั้นถูกไหมฮะ
ถูกครับก็คือการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมันคือการพิจารณารายมาตรา
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าร่างไหนเป็นร่างหลักเนี่ยมันก็จะถูกขึงไว้
อืม
เป็นร่างที่กรรมาธิการเนี่ยมาอ่านมาถกมาพิจารณาแล้วก็หากจำเป็นก็มาลงมติว่าจะมีการแก้ไขหรือไม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า ขึงของร่างของพรรคประชาชนไว้
อืม
แล้วไม่มีการแก้ไขมาตราใดมาตราหนึ่งเลย
อืม
ร่างที่ส่งกลับมาก็จะเหมือนกับร่างของพรรคประชาชนที่รับในวาระที่1ไป
อือฮึ
แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าทุกมาตราจะถูกแก้ไข
อืม
จนร่างที่ส่งกลับมาเนี่ยทุกมาตราคือไม่เหมือนกับที่เป็นร่างของพรรคประชาชนดั้งเดิม
อ้อ
ดังนั้นเนี่ย แต่ละมาตราของพรรคประชาชนจะถูกแก้ไขหรือ ไม่เนี่ย ขึ้นอยู่กับสิทธิดังนั้นเนี่ยการทำงานของคณะกรรมาธิการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ถ้าเสียงข้างมาก
อืม
ในแต่ละมาตราเห็นสอดคล้องกับร่างพรรคประชาชนก็จะไม่มีการแก้ไขจากร่างของพรรคประชาชนแต่ถ้าเสียงข้างมากเห็นว่ามาตราไหนควรมีการแก้ไขมันก็จะถูกแก้ไข
ครับ อืมอืม ผมถามแบบนี้บางคนบอกว่าที่มาของสสรของร่างของภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนมันดูต่างกันมากซะเหลือเกินครับ มันจะคุยกันยังไงที่หาจุดร่วมกันได้แล้วก็ผ่านกันได้ฮะ
คือผมคิดว่ามันมีความต่างอยู่2ประเด็นหลักนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกก็คือว่า เรียกว่าองค์ประกอบที่เราจะใช้เกี่ยวกับการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยจะออกแบบไว้อย่างไร ของทางภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสสรกับกรรมาธิการยกร่างก็คือมีการเลือกคนมานั่งอยู่ในสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
เสร็จแล้วสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็จะตั้งกรรมาธิการขึ้นมาทำงานในการยกร่าง
ครับ
พอกรรมาธิการยกร่างเสร็จก็จะส่งกลับมาให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเห็นชอบอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ก่อนจะส่งไปที่รัฐสภาอันนี้คือโมเดลของพรรคภูมิใจไทย
ครับ อือฮึ
ของพรรคประชาชนเราเนี่ย ตอนแรกเราก็ออกแบบเป็นสสรแล้วก็กรรมาธิการยกร่างรูปแบบนี้แต่พอ
ครับ
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าประชาชนเลือกผู้ร่างโดยตรงไม่ได้ นะเราก็เลยออกแบบเป็น2องค์ประกอบแยกขาดจากกัน
ครับ
ในมุมหนึ่งคือเรามีผู้ร่างที่เราเรียกว่าคณะกรรมาธิการยกร่างมีหน้าที่ในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อือฮึ
ซึ่งพอเลือกทางตรงไม่ได้เราก็เลยให้เป็นการเลือกทางอ้อมคือประชาชนเลือก70
ครับ อืม
แล้วก็รัฐสภาคัดจาก70เหลือ 35แต่ในส่วนของสภาเนี่ยเราเลยแยกออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาเพื่อให้ประชาชนสามารถเลือกทางตรงได้
อือฮึ ครับ
เพราะถ้าเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนตีความว่ามีส่วนในการจัดทำก็จะเลือกโดยตรงไม่ได้เราก็เลยต้องแยกออกมาเป็นสภาที่ปรึกษาเพื่อให้มีการเลือกตั้งทางตรง
อา ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เราวางไว้100คนใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งแล้วก็มีจังหวัดละอย่างน้อย1คนเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่างแรกคือความแตกต่างตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เรียกว่าสภากับกรรมาธิการยกร่างเป็นยังไง
อืม
ถ้าของภูมิใจไทยเนี่ยคือกรรมาธิการเรียกว่าถูกตั้งโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องมารายงานต่อสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ของพรรคประชาชนเนี่ยแยกเป็น2องค์ประกอบคู่ขนานกัน
อือฮึ
ครับ แต่ประเด็นที่2ที่สำคัญกว่าเรื่องความแตกต่างก็คือว่าในฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าพูดให้เห็นภาพที่สุดคือไม่มีคูหาเลือกตั้ง
ครับ อือฮึ
นะครับ ก็คือว่าใครจะสมัครเป็นสสรเนี่ยก็คือสมัครเข้ามาและใบสมัครทั้งหมดก็โยนมาที่รัฐสภาให้คัดเลือก
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ย ใครถูกคัดเลือกเป็นสสรก็ไป
อือฮึ
พิจารณาว่าจะตั้งใครเป็นกรรมาธิการอีกทีหนึ่ง
อืม
ไม่มีคูหาเลือกตั้งประชาชนไม่มีการไปหย่อนบัตรเลือกตั้งใดๆของพรรคประชาชนเนี่ยเรามีคูหาเลือกตั้งเรามีบัตร2ใบ
ครับ อา ครับ อืม
ใบที่1คือเราเลือกทางอ้อมในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่าง
ครับ
คือเลือกเพื่อให้มี70และให้รัฐสภาคัดเหลือ 35ส่วนอีกบัตรอีกใบหนึ่งคือเราเลือกทางตรงก็คือเลือกสมาชิกสภาที่ปรึกษา
อือฮึ ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือผมว่าเป็นความแตกต่างที่สำคัญ
อ้อๆจะคุยกันยังไงให้ตกผนึกแล้วรับกันได้ทุกฝ่ายในคณะกรรมาธิการ
คือผมว่าต้องตั้งหลักนี้ก่อน
อืม
ว่า ก่อนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันที่10กันยาแต่ละพรรคมองยังไง
ครับ อืม
ต้องย้ำนะครับก่อนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวันที่10กันยา
ครับ
3พรรคใหญ่คือพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยมีฉันทามติร่วมกันว่าเห็นด้วยกับสสรเลือกตั้ง 100%
อืมอืม
เพราะว่าพรรคประชาชนยื่นเป็นร่างเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
พรรคเพื่อไทยยื่นเป็นร่างตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
และพรรคภูมิใจไทยแม้ไม่เคยยื่นเป็นร่างแต่ลงนามใน MOA ที่พูดชัดถึงการสนับสนุนสสรเลือกตั้ง 100% ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานั่ง
ครับ
time machine ย้อนไปวันที่9กันยาเนี่ย 3พรรคเห็นตรงกันเรื่องสสรเลือกตั้ง
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมีใครมาถึงวันนี้บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการมีการเลือกตั้งมันก็คือเหตุผลเดียวคือกลัวว่าจะขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ดังนั้นตราบใดที่เรา เห็นตรงกัน
อืม
ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในร่างของพรรคประชาชนไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็ไม่ควรจะมีใคร มีเหตุผลเป็นอื่นใดที่จะไม่สนับสนุนโมเดลดังกล่าว
อ๋อ
นะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคือข้อพิสูจน์หลักตรงนี้เลยคือแค่พิสูจน์ว่าสิ่งที่เราเสนอในร่างของพรรคประชาชน
ครับ อืม
หรือร่างที่กรรมาธิการจะส่งกลับมาที่รัฐสภาเนี่ยไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ควรจะไปต่อได้
ครับ อา
แล้วในมุมของผมเนี่ยผมก็ยืนยันว่าไม่ขัด
ครับ
เพราะคำวินิจฉัยเขียนว่าอะไรครับคำวินิจฉัยเขียนว่า ห้ามไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างโดยตรง
อือฮึ
สอง keyword คือผู้ร่างกับโดยตรง
ครับ
เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตราบใดที่ไม่ได้ไป บรรลุทั้งสองเงื่อนไขนี้พร้อมกันก็ไม่เป็นปัญหา
อืม
ดังนั้นเลือกผู้ร่างทางอ้อมก็ไม่ใช่การเลือกผู้ร่างทางตรง
ครับ อา
เลือกสภาที่ปรึกษาทางตรงก็ไม่ใช่การเลือกผู้ร่างทางตรง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเลือกผู้ร่างทางตรงไม่ได้เราก็เลยให้มีการเลือกผู้ร่างทางอ้อมและเลือกสภาที่ปรึกษาทางตรง
ครับ
นะครับ
เออ
ซึ่งผมก็ยืนยันว่าไม่ขัด
ครับ
แล้วล่าสุดมาเห็นคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์บวรศักดิ์นะครับอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ถึงร่างพรรคประชาชนโดยตรงแต่มีการพูดว่าเลือกตั้งทางอ้อมไม่ได้ขัด
อืมๆ อือฮึ ครับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็จะ ในเมื่อ อาจารย์บวรศักดิ์มาเป็นรองนายกของรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าพรรคภูมิใจไทยก็ควรจะนำความเห็นนี้ไปประกอบการพิจารณาเช่นกัน
อืม สมมุตินะครับสมมุติว่าในวาระที่2คุยกันได้จบแล้วก็ไม่มีข้อกังวลอะไรทุกอย่างเห็นพ้องต้องกันเหมือนที่เคยเห็นพ้องต้องกันมาแล้วนะครับแต่ว่าไปสู่วาระที่3เอ๊ะสวเขาไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะสิอันนี้คือปัญหาใหญ่ของเราไหมครับสว1ใน3เนี่ย
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของรัฐธรรมนูญ 60 ครับ
ครับ
ตราบใดที่เราไม่สามารถหลุดออกจากกรอบรัฐธรรมนูญ60 ได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญเพราะว่าเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ปี 62 นะครับ
ครับ
มีความพยายามยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแก้เพื่อนำไปสู่การจัดทำฉบับใหม่หรือการแก้รายมาตราเนี่ยผมนับมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ30 ร่าง
ครับ
มีผ่านออกมาได้แค่ร่างเดียวถูกไหมครับ
อือฮึ
ก็คือร่างเรื่องระบบเลือกตั้ง
ครับ
นะครับแต่ความจริงเนี่ยมันมีประมาณ19หรือ20ร่าง
อือฮึ
ที่เคยได้เสียงเห็นชอบจากสสนะครับเกิน2ใน 3คือพูดง่ายๆคือไม่ใช่แค่เกินกึ่งหนึ่งนะครับแต่มีสส2ใน3คือเกินกึ่งหนึ่งไปพอสมควรเลยเห็นตรงกัน
ครับ อืม อืม
เป็นฉันทามติในระดับหนึ่งเลยแต่ไปติดที่เงื่อนไข1ใน3สว
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นอุปสรรคที่ถูกล็อกไว้ในตัวรัฐธรรมนูญ60 แล้วยิ่งพอสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันกลายเป็นว่าเสียงของประชาชนก็ไม่สามารถส่งผลต่อตรงนี้ได้
อือฮึ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของทุกพรรคการเมืองที่ต้องโน้มน้าวให้
ครับ
สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเห็นชอบกับร่างในวาระที่3ซึ่งต้องใช้เสียง1ใน3ของสว
อะฮะ ครับ
ผมก็หวังว่าในกระบวนการกรรมาธิการเนี่ยซึ่งมีตัวแทนสวมาร่วมด้วย
อืม
12 จาก 43 คนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้พูดคุยกันในเชิงรายละเอียดนะครับแล้วก็หวังว่าทุกพรรคการเมืองโดยเฉพาะ
อืม
พรรคแกนนำรัฐบาลนะครับภูมิใจไทย
ครับ อืม
ที่มีนโยบายเรื่องนี้เป็นนโยบายหลัก
ครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขหลักของ MOA เนี่ยก็มี หน้าที่ที่จะต้องโน้มน้าว ส
ครับ
วให้ได้มากที่สุด
อืม ครับเก่งย้อนไปนิดครับในเรื่องของที่มาของสสรเนาะบางคนกำลังพูดถึงแล้วก็โฟกัสในที่มาของสสรนะครับเขาก็อยากรู้ว่าแนวโน้มเนี่ยว่าจะได้สสรแบบที่ภูมิใจไทยเสนอหรือพรรคประชาชนเสนอต้องรอดูแบบไหนยังไงครับ
คือพรรคประชาชนยืนยัน
อืม
ว่าเรา ไม่ต้องการให้สสรเนี่ยเป็นสีใดสีหนึ่ง
ครับ
พูดง่ายๆคือว่าไม่ได้ถูกผูกขาดโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
เพราะเรามองว่าในเมื่อรัฐธรรมนูญมันเป็นกติกาที่สังคม เราต้องอยู่ร่วมกัน
อืม
แล้วในสังคมเราย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีตัวแทนที่สะท้อนความเห็นที่แตกต่างหลากหลายเข้าไปอยู่ในกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลักคิดของเราคือออกแบบสสรให้ไม่เป็นสีใดสีหนึ่ง
อืม
ให้มีความหลากหลายอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าไปดูในร่างของพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
พอพี่น้องประชาชนเลือกกรรมาธิการยกร่างมาเบื้องต้น70คน
อือฮึ
เพื่อให้รัฐสภาคัดเหลือ35เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าเราไม่ได้ให้รัฐสภาคัดโดยการใช้วิธีใช้แค่เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์
อืม
เพราะถ้าใช้แค่เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์จะเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
สมมุติมีพรรคหนึ่งสีหนึ่งไม่ว่าสีไหนก็ตามนะครับ
ครับ
มีสส200คน
อืม
แล้วดันมีสวที่คิดคล้ายๆกันสีเดียวกันอีก160คน
ครับ
รวมเป็น360เนี่ย
อือฮึ
360มันเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ก็คือเกินกึ่งหนึ่งของ700ก็คือเกิน 350ดังนั้นเนี่ย360คนนี้ในเชิงทฤษฎีเนี่ยสามารถผูกขาดได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ว่าจะเอาใครมาเป็น35คนในคณะกรรมาธิการยกร่าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเลยไปเติมมาตราหนึ่งเข้าไป
อืม
ว่าในการคัดเลือกจาก70เหลือ35เนี่ยให้ใช้วิธีการเสนอชื่อตามสัดส่วน
ครับ อือฮึ
ตามสัดส่วนหมายความว่ายังไงก็คือในเมื่อเรามีสมาชิกสภา700คน เรามีกรรมาธิการยกร่าง35คน
อืม
700หาร35เท่ากับ20ก็คือสสสวรวมกัน20คนก็มีสิทธิ์คัดเลือก1คน
ครับ
ฟังดูอาจจะซับซ้อนนะครับแต่ความจริงมันก็คือไอ้กระบวนการในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
อือฮึอือ
พิจารณาร่างกฎหมายต่างๆรวมถึง คณะกรรมาธิการวิสามัญที่กำลังจะมาทำหน้าที่ในการพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญนี่แหละครับ
ครับ
มันก็เป็นไปตามสัดส่วนสสสวพรรคการเมืองถูกไหมครับ
อาๆ
ก็เป็นแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าปัจจุบันกติกานั้นเนี่ยมันไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของรัฐสภาแต่ผมก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการคัดเลือกสสรคัดเลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญดังนั้นเนี่ยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็จะอุ่นใจสำหรับทุกฝ่ายมากกว่า
อือฮึ ครับ ครับ
ผมถึงได้อภิปรายทิ้งท้ายเมื่อวานว่า
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ทำมาอยู่แล้วในการเสนอชื่อตามสัดส่วนอ่ะดังนั้นถ้าไม่มีใครคิดจะกินรวบก็ไม่ควรจะมีใครต้องกังวล
อืม ครับ ผมกลับมาอีกทีนะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ต้องใช้เสียงของสวอีกอยู่ดีนะครับกำหนดท่าทีระหว่างพรรคประชาชนกับสวยังไงดีเพราะว่าเมื่อวานคุณพริษฐ์อภิปรายเข้มข้นนะที่สวเขาบอกว่าให้เตรียมชื่อพรรคไว้คุณพริษฐ์ก็อภิปรายบอกว่าให้เตรียมอาชีพใหม่ไว้เหมือนกันอะไรแบบนั้นเนาะกำหนดท่าทีของพรรคประชาชนกับสมาชิกวุฒิสภายังไงครับ
คือผมคิดว่าเราเอาเหตุและผลเป็นตัวตั้งครับความจริงผมก็ยืนยันว่า ทุกคำอภิปรายของผมเนาะ
อืม
ก็เป็นการชี้แจงข้อกล่าวหา
อือฮึ
ครับแล้วก็แน่นอนคือถ้าเป็นการกล่าวหาบนข้อมูลที่มันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็จำเป็นที่จะต้องยืนยันอย่างแข็งขัน
ครับ
นะครับแต่ว่า ท้ายสุดเนี่ยผมว่าเราเอาเหตุและผลเป็นตัวตั้ง
อืม
ครับแน่นอนมันอาจจะมีบางอย่างที่เราเห็นต่างกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่ควรเอา อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าความกังวลใจว่าการแก้แบบนี้จะกระทบต่อตัวเองอย่างไรเนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการลงมติ
ครับ
นะครับ
เออ
อย่างเช่นหลายครั้งเนอะหลายคนจะวิเคราะห์ประมาณว่า ถ้าไปแก้ไขอะไรที่ลดอำนาจสวและสวเขาจะโหวตเห็นชอบหรือ
อืม
ผมคิดว่าเราไม่ต้องการให้สมาชิกรัฐสภาคิดแบบนั้น
ครับ
เราไม่ต้องการให้สมาชิกรัฐสภา คิดว่ากฎหมายเนี้ย จะกระทบยังไงต่อตนเองนั่นเลยเป็นตัวตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า เนี่ยครับก็เอาเหตุและผลมาเป็นหลักมาเป็นปัจจัยสำคัญในการพูดคุย
ครับ
แล้วผมว่าในชั้นกรรมาธิการเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้มีโอกาสคุยกับสวโดยตรงเนี่ยน่าจะมากที่สุดนั้นก็ตั้งใจว่าจะใช้พื้นที่นั้นอย่างเต็มที่ครับ
อืมๆโอ้ ครับไทม์ไลน์เป็นยังไงครับในชั้นของกรรมาธิการแล้วก็หลังจากนี้ต่อไปสำหรับคนที่เฝ้ารอแล้วก็ติดตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ครับ
ความจริงไทม์ไลน์จะเป็นตามที่ผมเคยอภิปรายในคำแถลงนโยบายและคุณอนุทินขานรับแล้วก็ตรงกับที่อาจารย์บวรศักดิ์
อืม ครับ
นำเสนอเมื่อวาน
อือฮึ
นะครับจริงตัวแปรหนึ่งก็คือว่าพรบประชามติฉบับใหม่จะโปรดเกล้ามาหรือเปล่าแต่ผมขออนุญาต
อือฮึ
ตั้งสมมติฐานไปเลยว่าพรบประชามติฉบับใหม่โปรดเกล้าลงมานะครับเพราะว่ามันเป็นร่างที่
อืม
ผ่านการยืนยันโดยสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วก็ไม่ควรจะมีเหตุใดที่ไม่มีการโปรดเกล้าลงมา
ครับ อือฮึ
พอเป็นเช่นนั้นเนี่ย ไทม์ไลน์ก็หมายความว่าถ้าจะมีการจัดประชามติ
อืม
รอบแรกพร้อมกับการเลือกตั้งภายในสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราคุยกันอยู่เนี่ยจะต้องผ่านวาระ3ภายในสิ้นเดือนความจริงภายในกลางมกราก็ทัน
ครับ
แต่ถ้าดีหน่อยคือภายในสิ้นเดือนธันวาน่าจะดีที่สุด
อือฮึอือฮึ
ถ้าเป็นแบบนั้นวาระ2ก็ต้องเกิดขึ้นภายในกลางเดือนธันวา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรา ก็จะมีเวลาประมาณ2เดือนเต็มที่จะทำงานนะครับก่อนที่จะตกผลึกร่างและส่งกลับมาที่ ประชุมรัฐสภาในวาระที่2
ครับ คุณพริษฐ์ช่วยปิดท้ายให้ผมหน่อยบางคนบอกว่าติดตามข่าวสารการเมืองเมื่อวานนี้รู้สึกมีความหวังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนาะน่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนรู้สึกว่าความหวังมันใกล้เข้ามานะแม้ว่าหนทางมันก็ยังมีอีกสักระยะหนึ่งนะครับพูดถึงพวกเขาเหล่านั้นหน่อยที่เฝ้าติดตามการแก้ไขอยู่บางคนบอกว่าเริ่มมีความหวังมากขึ้นว่าจะได้แก้จริงๆฮะ
ผมคิดว่าเมื่อวานก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญ
ครับ
แล้วผมคิดว่าการลงมติเรื่องของร่างหลักเนี่ยอย่างน้อยมันสะท้อนให้เห็นว่า แม้ว่าแน่นอนพรรคการเมืองแต่ละพรรคอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างในบางประเด็น
อืมๆๆครับ
อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ผมว่าถ้าเราเอาหลักการและเหตุผลเป็นตัวตั้งเราเห็นว่าแม้อาจจะเคยเห็นต่างแต่ถ้ามีจุดไหนที่เห็นตรงกันและร่วมสนับสนุนหลักการดังกล่าวร่วมกันได้เนี่ยอย่างเป็นเอกภาพเนี่ยมันก็สามารถผลักดันวาระดังกล่าวได้สำเร็จเช่นกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการทำงานต่อในชั้นกรรมาธิการในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าก็
ครับ
อยากให้ทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดไปตลอดทางเพราะว่าเมื่อวานก็เป็นแค่ด่านแรกจริงๆ
ครับ
ยังมีอีกหลายด่านที่เราต้องผ่านไปให้ได้และผมคิดว่าเสียงของประชาชนมีความหมายนะครับแน่นอนว่าไม่ได้เข้ามาลงมติในที่ประชุมรัฐสภานี้แต่ผมเชื่อว่าเสียงของประชาชนยิ่งดังเท่าไหร่เนี่ยส่งผลกระทบต่อการลงมติของสสหรือแม้กระทั่งสวในห้องประชุมนี้แน่นอน
ครับ
นะครับดังนั้นก็ไม่อยากให้หมดหวังแต่อยากให้ติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ
ครับครบถ้วนครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณไอติมครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.